สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบมGOT7นะคะวันที่ 22 ธันวาคม พี่สะใภ้ของแบมแบมได้ลงวิดีโอระหว่างแบมแบมเล่นกับหลานชาย น้องเจน บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความน่ารักเลยนะคะ โดยพี่สะใภ้ของแบมแบมคุณโก๊ตหรือว่าคุณแม่ของน้องเจน ได้เล่าโมเมนต์ระหว่างคุณอาคุณหลานให้ฟังกันด้วยนะคะ คุณกู๊ดบอกว่า Welcome home ครับ เจนได้เจออาเจกแบมแบมแล้ว skrr skrr ไปหนึ่งปอลอแม่วิ่งไปเปิด MV Ribbon อาเจกแบมก็วิ่งมาเต้นโชว์ คือเจนคงสงสัยทำไมเหมือนในจอจังแฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าเสียดายถ่ายไม่ทัน
หลานฉลาด
อ่ะเจ็บแบมแบมหล่นไปแล้ว
หลานไม่ได้โง่นะ เห็นไหม ABC ก็ร้องได้
เกินมา เส้น
สิคุณก่อนนะตัวนั้นนะ
A A B นี่
ช่วย
เลยนี่ไหนจ้าเอ peekaboo
แล้ว
Peekaboo
โอ้
Peekaboo
Peekaboo
ละ
เออ
I see you
เป็นงาน
จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ